สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำโรงเรือน เอ่อ อบ ผลผลิตเกษตรพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่จะให้ความร้อนสูงๆ โดยต้นทุนไม่สูงมากครับ นี่เป็นโรงเรือนที่เอาไว้สำหรับอบผลผลิตเกษตร โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่ โดยโรงเรือนแบบนี้นี่ต้นทุนไม่สูงมาก ตอนนี้อุณหภูมิที่อยู่ภายนอกโรงเรือนนี่ประมาณ สามสิบ องศานะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนของเรา ข้างในอบผลผลิตเกษตรอยู่ เดี๋ยวจะลองเข้าไปวัดอุณหภูมิภายในโรงเรือนดูว่า ข้างในโรงเรือนอุณหภูมิเท่าไหร่ การวางผลผลิตเกษตรผมไม่ได้วางไปบนพลาสติกดำโดยตรงนะครับ เมนมีมีไม้รองอยู่ชั้นหนึ่ง การวางนี่ ทำเป็นชั้นหลายๆชั้นก็ได้นะครับ ตามความสะดวก ตอนนี้อุณหภูมิที่อยู่ในโรงเรือนก็ ห้าสิบ องศาแล้วนะครับ จากข้างนอก สามสิบ องศา มันมันสามารถเพิ่มจากอุณหภูมิข้างนอกได้ถึง ยี่สิบ องศาเลยในการทำโรงเรือนแบบนี้ หลักการมันก็คือ พื้นใช้พลาสติกดำ เพื่อที่ความชื้นในดินไม่ไม่เข้ามาในโรงเรือน แล้วพลาสติกดำก็เป็นตัวอมความร้อน แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกใส เหมือนว่าเราสร้างภาวะเรือนกระจกให้กับโรงเรือน ความร้อนเข้ามาแต่สะท้อนออกไปไม่ได้ โครงที่เอามาตั้งเนี่ย จะตั้งทุกช่วง สาม เมตร อย่างโครงที่หนึ่ง หนึ่ง สองเนี่ยห่างกันทุกช่วง สาม เมตร สาม เมตร สาม เมตร แล้วก็จะมี เหล็กค้ำโครงขวาง ห้า เส้น เส้นที่หนึ่งอยู่ริมนี้ เส้นที่สองอยู่ตรงโครงที่หนึ่ง แล้วโครงที่สองไม่มีก็มาตรงกลางมีอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า สาม สามเส้นบนเอาไว้ขึงพลาสติกให้พลาสติกมันเป็นมุมแบบนี้นะครับ แล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะไม่ขัง ไอตัว เหล็กตัวตัวอันล่างสุดเนี่ยคือเอาไว้สำหรับ ขึงพลาสติกดำกับพลาสติกใสเนี่ยคู่กัน มีช่องนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหา ทำแบบนี้แล้วความชื้นจากดินก็ไม่เข้ามาในโรงเรือน ลมจากข้างนอกก็ไม่เข้ามานะครับ ด้านหลังโรงเรือนผมใช้ตะข่ายกันแมลง เป็นตะข่ายกันแมลง ปิดหลังโรงเรือนทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ให้ลมจากข้างนอกเข้ามาได้ แล้วก็กันแมลงวัน ตัวนี้เป็นโครงของโรงเรือนนะครับ ผมจะแนะนำวิธีดัดโครงของโรงเรือนให้ครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็น ท่อแป๊บเหล็ก ขนาดสี่หุน ไม่ได้ชุบกาวไนครับ ธรรมดา แต่เราก็ทาสีกันสนิมเอา เหล็กท่อนหนึ่งเนี่ยมันจะยาวหกเมตร ผมแบ่งเป็น ห้าช่วง ช่วงละหนึ่งเมตร ก็คือจาก จุดนี้ถึงจุดข้องอเนี่ยหนึ่งเมตร แล้วผมก็จะดัดดัดมุมโค้งทุกช่วงหนึ่งเมตรนะครับ นี่หนึ่งเมตร ตัวนี้สองเมตร ตัวนี้สามเมตร ตัวนี้สี่เมตร ตัวนี้ห้าเมตร แล้วก็ตัวนี้หกเมตรครับ เหล็กยาวหกเมตร แต่ละ มุม ดัดให้มันได้ประมาณสามสิบหกองศานะครับ สามสิบหกองศาห้ามุมมันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดี จะเป็นมุมที่เท่าๆกัน นะครับ แล้วรูปร่างมันจะเป็นประมาณนี้ครับ พยายามจะ ให้ดูมุมกว้าง พลาสติกที่ใช้ ใช้พลาสติกใสหน้ากว้างหกเมตรครับ ความยาวเท่ากับโครงเหล็ก คือเหล็กยาวหกเมตร พลาสติกก็ใช้หกเมตร ส่วนพลาสติกดำใช้หน้ากว้างสี่เมตร ก็จะพอดี แต่ถ้าเราต้องการจะที่จะเอาไว้คุมกันฝนให้กับแปลงดอกไม้ เราก็ใช้พลาสติกใสความกว้างแค่สี่เมตรก็เพียงพอ ตัวนี้คือพลาสติกใสความกว้างสี่เมตร มีเหล็ก นอนวิ่งยาวตามโครงอยู่สามเส้น เส้นล่างไม่ต้อง หนึ่ง สอง สาม วิธีที่จะยึดพลาสติกกับเข้ากับโครงเหล็กก็คือ ใช้ ใช้กิ๊บ แบบนี้ครับ เหล็กขนาดสี่หุน กิ๊บก็ใช้ขนาดสี่หุนเหมือนกัน